สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาใส่ sleeve เจ้าตัวนี้กัน เรนซึซังงมริเลนนะครับผม เราจะมาใส่ปลอกการ์ดกันนะครับผมว่า พอใส่แล้วเนี่ย คือผมเป็นคนชอบแกะพลาสติกแบบเนี้ยผมว่ามัน very good ดีอะผมได้ซื้อมาจาก LD01 จากคลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับผมใครอยากไปดูรีวิวก็ดูได้เลยแต่นี่ผมจะมาใส่ sleeve ให้ดู โอเค มาใส่ จะมานับก่อนว่า sleeve มีกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 3 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55ให้มา55ใบนั่นเองนะครับผม โอเคจะมาเริ่มใส่ เกรดสีเนี่ยเราจะข้ามไปก่อน เราจะมาดู แต่ละใบกันเลย ผมมาใส่ไป
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จกันแล้วนะครับผมใช้เวลาถ่ายคลิปนี้นานมากเลยนะ โอเค นี่เราก็เสร็จแล้วกับการใส่ปลอก2ชั้น ใช้เวลาประมาณ20นาทีได้ โอเค การแข่งเนี่ยเขาต้องให้ใส่ปลอกการ์ดตลอดนะครับ ต้องให้ใส่ sleeve เพื่อในการแข่งเนี่ยเราอาจจะมีแบบว่าอาจจะทำตำหนิไว้เพื่อเป็นการแบบว่าแบบโกงได้นะครับผม เราก็ต้องบังคับให้ใส่ sleeve แต่ไม่จำเป็นต้องใส่2ชั้นนะที่ผมใส่2ชั้นเพราะว่ามันจะได้ช่วยรักษา sleeve ด้านในมันอีกทีนะครับผมแต่ sleeve ของผมที่ผมซื้อมาข้างไอตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ sleeve ของบูชิโรสนะเป็น sleeve แบบของปกตินะครับผมไม่มียี่ห้อนะครับผม ก็ใส่ sleeve มันก็ดีนะครับผมเชื่อผมเถอะใส่ sleeve เถอะ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่2ชั้นก็ได้ใส่ชั้นเดียวก็พอแล้วนะครับผม แต่2ชั้นก็คือ มันเฟี้ยวกว่านั่นเอง นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และขอลาไปก่อนเนอทำไมเนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ